น้ำมันของเจจิที่ป่าที่ผู้ผลิตและจำหน่ายอยู่ตราต่าง ขอบคุณครับบริษัท CP โฟตอนเซลจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ CP โฟตอนคุณภาพระดับ world class จาก CP ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจมครับผู้จำหน่ายรถมือสองพร้อมรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจมโทร 0863557893 ครับก็ที่ขอนแก่นครับ JJ Winery JJ มวยไทยปอซาวน่า JJ บอมีนา JJ หมอไก่โคนโลเรียกว่าครบทุกเรื่องจริงๆครับ JJ
ไม่ต้องกดออกมาเดี๋ยวสต็อปไว้
CP นะครับ CP ครับจากการ มาจุดที่ เซียนมวยนะครับ ดีเซลเล็ก ดีเซลเล็ก
หมดยกที่2ตามต่อเกมที่ยกที่3ครับ คู่เอกนำรายการศึก มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 เป็นการชกกันระหว่างดีเซลเล็กบิวเจซี123 ปอนด์เกงสีแดง ส่วนน้ำเงินครับ แชมป์รอบปูนเสือตัวที่ 17 ครับเขาก็คือโล่เงินดาบรันสารคามหรือว่าโล่เงินหนุ่มบางกะดี เขาจะชก 124 ปอนด์ เพื่อความเหมาะสมครับ จำเป็นต้องต่อให้ 1 ปอนด์ครับดีเซลเล็กชก 123 โล่เงินชก 124 มาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ชนะดอนคิงเกียรตินดีแล้วมาแพ้กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ล่าสุดก็ เอาชนะเสาเอกแล้วก็เสาโทได้ทั้งคู่ครับ ขณะที่โล่เงินดาบรันสารคาม ฟอร์มหลังชนะนอกยก 4 9มงคลเพชรยินดีคาเดมี่แพ้ยอดธงสจต้งปาจีน ล่าสุดก็ ทางด้านเอาชนะก้ามงคลเพชรยินดีคาเดมี่ครับนี่คือฟอร์มของทั้งคู่ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่ดีเซลเล็กครับ ได้เปรียบอยู่2ช่วงตัว มาดูว่า1ปอนด์ที่ต่อให้จะมีผลหรือไม่ครับรอติดตาม มวยคนละทางครับซ้ายกับขวา เก่งพลังกำปั้นซ้ายแน่นแหละครับทางด้านโล่เงิน นี่เสียบเข่าซ้ายจับใน ยัดเข่าซ้ายครับดีเซลเล็ก ศอกขวา สู้กันด้วยอารมณ์นะครับคู่เอกนำรายการ ถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับลูกแข้งขวามา ใครพลาดนี่มีสิทธิ์หลับหล่นด้วยกันทั้งคู่ครับ จิ้มหมัดซ้ายถีบขวาเบรกไว้ครับ โอ้ย เตะซ้ายแทงซ้ายของโล่เงินถือว่าทำได้ดีครับ เนี่ยดีเซลเล็กเดินเพลินๆก็ มีสิทธิ์หล่นลงไปได้ทั้งสิ้นครับ นี่ครับยัดหมัดหน้ากระแทกรบกวนไว้ครับ แล้วก็ถีบขวาเบรกวัดแข้งขวามาติดบัง ขยับสับขาล่าง แข้งขวาเตะไปที่บริเวณต้นแขนนะครับดีเซลเล็ก อุ้ยโดนซ้ายคืนมา ฮุกขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับจังหวะนี้สวยครับ เอาคืนบ้างครับเจาะยางข้อกระจกครับดีเซลเล็ก นี่ครับเกลือจิ้มเกลือนะครับทางด้านโล่เงิน ช่วงปลายยกที่3ครับ หมดยกครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับแม่ดูเหมือนจะเจ็บขาครับทางด้านดีเซลเล็ก ตามมาต่อเกมบนเวทียกที่ 4 ครับ ปล่อยตัวยกที่ 4 ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ 2 ช่วงตัว นี่ครับต่อยหมัด 1-2 หมุนออกข้างไม่แลกไม่ปะทะครับ โดนยัดใส่ลูกนี้ครับล้มหงายท้องลงไปครับทางด้านโล่เงิน นี่ครับวางแข้งซ้ายครับ ดักแข้งซ้ายสวยครับทางด้านโล่เงิน ดีเซลเล็กพยายามจะเกี่ยวครับยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาคืนเอาละครับ เข้าสู่เกมของทางด้านดีเซลเล็กบ้างครับ นี่ครับเตะซ้ายแล้วพับกาไว้แล้วก็หักทิ้งลงไปครับ โอ้ยหมัด 1-2 เสียบเข่าซ้ายครับต้องชื่นชมวันนี้ครับทางด้านโล่เงินเข่าซ้ายนี่ทำงานได้ดีครับ ซ้ายทั้งแถบจริงๆครับวันนี้ แต่ว่ายังเดินต่อเนื่องครับ โอ้จังหวะนี้ครับโดนเกี่ยวล้มเสียหลักลงไปครับดีเซลเล็ก พยายามจะเดินตลอดครับทางด้านดีเซลเล็กแต่ว่า เดินเข้าไปโดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายของโล่เงินครับ นี่ครับโดยเฉพาะดักแทงซ้ายแบบนี้ครับโอ้โห โดนมาแต่ละทีครับ แล้วก็ศอกซ้ายเสริมเข้ามาครับ ยังพอมีเวลาครับ20 วิสุดท้ายของยกที่ 4
เนี่ย
หมดยกครับแต่พักให้น้ำก่อนครับโอ้โห ตามต่อยกที่5ยกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่มุมแดงไอ้มุมน้ำเงินนี่ประมาณ50ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับ แม่ขึ้นมาวันนี้ครับเหนือความคาดหมายครับโล่เงิน ใครก็มองว่า ทางด้านดีเซลเล็กดีกว่าครับแต่ว่าต่อยไปแล้วครับ ภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่ครับสเต็ปมวยไทยมวยสากลได้หมดครับทางด้านโล่เงิน
ยกไปเลยครับดีเซลเล็ก หมัด ขวาสองหนักแล้วครับโล่เงินนี่แบบนี้เรียกว่ายอดมวยสองเอก ที่มี สถาน ครับโปรโมชั่นครับแชมเปี้ยนโลกสองสถาบันหลักนี่เป็นสถาน
ช้าลงไปครับทางด้านดีเซลเล็ก
ร่างกายดีนะพูดถึงร่างกายไม่ดีพละกำลังยังใช้ได้เลยนะครับดีเซลเล็ก แข้ง
เมื่อกี้ลงมาเลย
นะครับแล้วก็ ไม่ได้น้ำเงินนะครับ
50 วินาทีสุดท้ายของยกที่5
เล็ก หน้าแต่ ขวาซ้ายคอยดึงไปเรื่อยนะครับแต่ว่าดีเซลเล็กพยายามรับโต้ ให้ถนัด สนุกทั้งคู่เลยครับ โลกเงิน ครับ ก็รู้แพ้รู้ชนะกันก็นี่แหละครับ น่าจะมีผลครับกับการน้ำหนัก ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะก็ ชกสนุกสนุกกันไปครับแพ้ชนะก็เป็นน้ำหนักของใครตัวใครของทั้งคู่ครับทั้งดีเซลเล็กโล่เงิน รุ่นพี่รุ่นน้องกัน
หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
ได้ยกแล้วครับผู้เดี๋ยวก็คนไทยเรารู้เลยนี่
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาครับชูมือให้โล่เงิน หนุ่มบางกะดีกับพลิกเอาชนะคะแนนโล่ทางด้านดีเซลเล็กบิวเจซีไปแบบสนุกขาล้อท้ายๆครับ
บิวเจซี เขาฟ้อง